กันนะคะเพื่อเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะคุณวิษณุกรสวัสดีครับคุณล้อมดาวสวัสดีค่ะ คุณดวงใจว่าใบยี่หร่านะคะใบยี่หร่าใบยี่หร่า <coughs> ขอบคุณมากๆนะคะคุณติ๊งนองสวัสดีค่ะคุณอาวิษณุนะคะคุณแม่สริการก็ทักทายคุณวิษณุกรนะคะ เร่งสปีด ติ๊งนองสวัสดีค่ะ คุณรัตนอย่างนี้รักกันนะคะรักกันค่ะ น้อง คุณติ๊งนองบอกล้างชามนะคะล้างชามล้างห้องน้ำค่ะขอบคุณมากกัน สวัสดีค่ะคุณเลขาคุณแม่การทักทายเลขานะคะสวัสดีค่ะยายเสงี่ยมคุณดวงใจทักทายยายเสงี่ยมคุณมากๆเลยนะคะน้องกัญญาณัฐ พี่ล้อมดาวเมื่อเช้าก็จะเข้าไปบ้านน้องกัญญาณัฐ ก็คอมเมนต์ไม่ได้แม่ดวงใจบอกใบแมงลัก ใบแมงลักใส่อะไรก็อร่อยนะคะใส่อะไรก็อร่อยกินกับขนมจีนยิ่งรักกัน เหมือนเดิมนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เมื่อไหร่ที่ไหนบอกว่า ชีล้อมชีล้อมชีล้อมนะคะ คุณแม่การบอกกระเทียมนะคะคุณช่วยกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่มาเพิ่มพลังบวกให้แม่ล้อมดาวนะคะเหลือไม่นานอีกแล้วนะคะเหลือไม่นานค่ะ ขัดหม้อค่ะขัดหม้อขัดหม้ออยู่นะคะขัดหม้อ กับข้าวเยอะก็เก็บไปล้างด้วยนะคะน้องกัน นานไปด้วยกันนะคะสู้ๆไปด้วยกันจ้า เพิ่มพลังบวกให้ซึ่งกันและกันนะคะเพิ่มพลังบวกให้ซึ่งกันและกันสู้ๆไปด้วยกันนะคะ love love ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแม่สิริการ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณเต็งหนองล้างจานนะคะล้างจาน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ล้อมดาวก็เลยเข้าไปไม่ได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณแม่การบอกดอกคูณนะคะดอกคูณ ยาวไปนะคะยาวไปจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ <coughs> คุณแตงนงคุณแตงคุณติ๊งหนอง ล้างใบเตยทำขนมจ้าจ้าจ้าล้างใบเตยทำขนมนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ คุณแม่การบอกหอมป้อมค่ะหอมป้อม <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะ คุณแม่การบอกกล้วยกล้วยค่ะคุณติ๊งหนองซักผ้าค่ะซักผ้า เปราะค่ะมะเขือเปราะ คุณแม่น้องเกลกระเฉดนะคะคุณแม่น้องเกลกระเฉดคุณดวงใจบอกผักกาดขาวค่ะผักกาดขาว ผักกาดขาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ภารกิจมีกันทุกคนทุกท่านนะคะคุณกัญญาณัฐ ไม่ทุกคน สู้ๆไปด้วยกันจ้าทุกท่านทุกคน อบอุ่นค่ะอบอุ่นขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเพิ่มความอบอุ่นเพิ่มกำลังใจให้แม่ล้อมดาวนะคะ เราจะเป็นเพื่อนชายค่ะกระชายนะคะกระชาย ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆได้กินผัก กินผักตั้งค่านะคะเพื่อนๆทุกคน เราจะไปหาผัก สู้ไปด้วยกันนะคะทุกท่านทุกคนสู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเพิ่มพลังบวกให้แม่ล้อมดาวนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ <coughs> คุณสำราญสิงห์ละครนวันนะคะ คุณติ๊งลองทักทายคุณรัตนวันนะคะ คุณแม่สิริการมาแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่มาร์กนะคะ ที่ ทำให้พวกเราทุกคนบอกโหระพาค่ะโหระพา โหระพานะคะ <coughs> โหระพานี่แกงใส่ผักไอ้ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณแม่สิริการมะม่วงนะคะมะม่วง <coughs> หน่อไม้เราก็มานะคะ หน่อไม้แกงได้ทำอาหารได้ทุกอย่างนะคะหน่อไม้ ผัดหน่อสรินามนะคะคุณแม่ สิริการส้มโอค่ะส้มโอมาแล้วส้มโอคุณวิษณุกรสวัสดีคุณติ๊งหน่องครับ เพิ่มพลังบวกให้ซึ่งกันและกันนะคะทุกท่านทุกคน อยู่เอาอันละตัวนั้นพักผ่อนด้วย <laughs> เอาอันตัวนั้นอันเอาอันตัวนั้นพักผ่อนด้วยจ้านานไปด้วยกันนะคะสู้ๆไปด้วยกันจ้า เพิ่มพลังบวกให้ซึ่งกันและกันนะคะเพิ่มพลังบวกให้ซึ่งกันและกันล้อมดาวก็เลยเข้าไปไม่ได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณแม่การบอกดอกคูณนะคะดอกคูณ มากเลยนะคะ คุณศาสตร์ตัวเลขนะคะกาแฟค่ะกาแฟ คุณติ๊งหน่องบอกจ้าจ้าจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะตาขยายแม่น้องแม็กน้องแคตตี้มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะคะ <coughs> เพิ่มพลังบวกให้ซึ่งกันและกันจ้าสู้ไปด้วยกันจ้าสู้ไปด้วยกันมากๆนะคะสำหรับกดไลค์กด หัวใจให้รัวๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่สริการขิงค่ะขิงนะคะคุณดวงนะคะคุณติ๊งหน่องใจกล้าหนุกหนานหนุกหนานจ้าคุณติ๊งหน่องบอกหนุกหนาน หนุกหนานหนุก ผักขะแยงจ้า ผักขะแยงแกงใส่อะไรก็อร่อยหอมนะคะแกงใส่อะไรก็หอมน้องติ๊งหน่อง ถูบ้านค่ะถูบ้านจ้าทำงานบ้านไปนะคะทำงานบ้านไปค่ะ คุณสาธุค่ะคุณแม่น้องเกล มาแล้วคุณติ๊งหน่องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเพิ่มพลังบวกดีรอบห้องนะคะสวัสดีรอบห้อง สู้กันต่อไปนะคะเพื่อนๆทุกคนเราจะสู้ไปด้วยกันเพิ่มพลังบวกให้ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มาเพิ่มพลังบวกให้นะคะ คุณแม่สริการบอกใบ ใจพักดันดันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะดวงใจใจกล้าผักมันปูนะคะผักมันปูกันนะคะแม่ ละลินทักทายเป็นเพื่อนกันไปนะคะจะได้ดู คลิปกันจะได้ ช่วยกันดู ขอบคุณมากๆเลยนะ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้นะคะ <coughs> ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ หน่องสาลี่ค่ะคุณดวงใจกระเทียมนะคะ คุณติ๊งหน่องใจพักเออคุณติ๊งหน่องใจกล้า หอม ขอบคุณที่มาเพิ่มพลังบวกให้นะคะคุณแม่น้องเกลสวัสดีรอบห้องนะคะสวัสดีรอบห้อง สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะแม่สริการบอกแกงส้มนะคะแกงส้มค่ะ แกงส้มนะคะแกงส้มคุณแม่สริการกาแฟคาลาเต้ คุณติ๊งหน่องทักทายยายเสงี่ยมนะคะ ทักทายกันได้จ้ะเด้อทักทาย <laughs> ล้างแก้วคุณน้องกัญญาณัทก็ เพิ่มพลังบวกให้พี่ล้อมดาวตลอดเวลานะคะขอบคุณมากๆทักทายกันจ้ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่มาเพิ่มพลังบวกให้ คุณดวงใจว่าใบยี่หร่านะคะใบยี่หร่าใบยี่หร่า ขอบคุณมากๆมะกอกนะคะใบมะกอกกินกับส้มตำอร่อยมากๆเลยนะคะกินกับส้มตำอร่อยค่ะ คุณดวงใจบอกยอดมะระจากกัน เหมือนเดิมนะคะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เมื่อไหร่ที่ไหนขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ <coughs> คุณแม่ระรินใจพักแม่เก่ง มากอ่านไม่สะดุดเลย ขอบคุณมากๆ